กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูกันอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ ep ที่ สามสิบเอ็ด แล้วครับผม ตบมือครับตบมือตบมือ สำหรับวันนี้เนี่ยครับยังอยู่กันกับเกม Free Fire เซิร์ฟเวียดนามอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมนั่นคือเพรสนั่นเอง เพจโฉมใหม่เนี่ยครับผมมาพร้อมกับแท่งบิสกิตสูตรใหม่เนี่ยครับผมที่มีส่วนผสมของ whole wheat นั่นเองนะครับผมต้องบอกได้เลยว่ากรอบกว่าเดิมแน่นอนครับผมมาพร้อมกับรสชาติที่เข้มข้นนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าโฉมใหม่นี่ครับผมมาพร้อมกับตัวกล่องที่แบบโดดเด่นนี่เป็นไงเด่นไหมมากับสี่รสชาตินะครับผมรสแรกนะครับผมนี่ก็คือรส corn นั่นเองนี่ครับผมนี่ตามมาด้วยรสลาบนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าถูกใจคนไทยแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือรสต้มยำกุ้งนั่นเองนี่ครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือรส original นั่นเองนะครับผมเป็นไงสี่รสชาติโฉมใหม่นะครับผมปรับใหม่รสชาติเข้มข้นแต่ราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมเอ๊ะเป็นไงราคาถูกโฉมใหม่เข้มข้นกว่าเดิมเฮ้ยราคาสิบบาทนะครับทุกคนฟังไม่ผิดนะเดี๋ยววันนี้นะครับพี่หมูจะแกะตัวเพจกินระหว่างการสุ่มเกมด้วยนะครับบอกได้เลยว่ามันจะต้องเพิ่มดวงให้พี่หมูมากๆนะครับผมไปเราไปต่อกันในเกมกันเลย
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ มาครับทุกคนครับ กลับเข้ามาสู่เกมฮะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ผมรอคอยมานะครับมันกลับมาแล้วสำหรับตัวหมัดคอบบ้ากับเซตคอบบ้าที่เหลือนั่นเองนี่ครับเฮ้ต้องบอกเลยว่าหมัดเนี่ยตอนนี้เราเก็บเกือบครบแล้วนะครับมาตั้งแต่ตัวหมัดล่าสุดที่เราไปสุ่มมานะครับแล้วก็มีหมัดฟงหมัดไฟหมัดน้ำแข็งสายฟ้าหมัดมังกรนะครับ ที่เราเหลืออยู่เนี่ยน่าจะประมาณสาม สามหมัดได้นะครับนั่นก็คือหมัดคอบบ้าหมัดเพลงนะครับแล้วก็มีหมัดไซตามะนะครับที่เรายังพลาดอยู่นะครับอ่าก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเก็บให้เรียบร้อยสำหรับตัวหมัดคอบบ้านั่นเองนะครับวันนี้เรามากับเพชร หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบห้า เพชรนะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างวันนี้กิจกรรมนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยเนี่ยครับเป็นอ่าเป็นเหมือนเก็บลูกแก้วเพื่อแลกชุดนั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยจะเป็นกล่องนะครับจะเป็นกล่องแล้วเราเนี่ยสามารถแลกอ่าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาชุดไหนนั่นเองนะครับมาพร้อมกับตัวแมคลาเรนนะฮะมาอีกแล้วครับผมนี่กลับมาให้เราได้เก็บชุดกันต่อฮะสำหรับกิจกรรมตัวนี้ครับแมคลาเรนมาพร้อมกันรถเลยเพราะว่าในเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยเรายังไม่มีรถตัวแมคลาเรนเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้เนี่ยผมกะว่าผมจะแลกสีทองนะครับเพราะว่ามันสวยสุดแล้วอ่าแล้วก็จะมีตัวกล่องนะครับนี่ตัวกล่องก็จะมีตั้งแต่ตัวกล่องคอบบ้านะครับพร้อมกับตัวกล่องนี้ด้วย skin ยู เอ็ม พี นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ซึ่งตัว status ของมันเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับนั่นก็คือลั่นสอง damage หนึ่งนั่นเองนะครับคุณดูแล้วก็ กล่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกล่องชุดเคียวนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยในเซิร์ฟไทยเนี่ยเคยออกมาให้เราได้สุ่มแล้วนานมากๆนะครับผมก็เลยกล่าวว่าผมจะเก็บในเซิร์ฟเวียดนามซะเลยเนี่ยเอาให้มันครบไปเลยอ่ะมา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิจกรรมแรกเลยที่เราจะสุ่มครับพลาดไม่ได้กิจกรรมลดราคาทุกคนนี่ผมสุ่มมาแล้วครับลดไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับชุดแรกนั่นเองนะครับแต่ก่อนสุ่มเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยก่อนสุ่มเอาซะหน่อยนี่ เพจลดลาบครับทุกคนนี่เพจลดลาบครับจู้มันจะมีที่แกะให้ตรงนี้นี่ครับเห็นไหมมันจะมีเขียนว่า open หรือว่าเปิดนั่นเองนี่ครับนี่แล้วก็กดจิ้มลงไปเลยแล้วก็ปึ๊บเห็นไหมง่ายปะแล้วก็ปึ๊บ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 แล้วก็ดึงออกมานี่ครับโอ้โห ขนาดแกะยังง่ายเลยครับคนดูนี่ฉีกเสร็จนะครับแล้วก็เอาเก็บไว้ที่เดิม เห็นไหมมันง่ายนะผมมาชอบเก็บไว้ที่เดิมแบบนี้เว้ยเพราะว่าเวลาที่เรากินไม่หมดใช่ไหมเราก็พับแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับมันง่ายดีอ่าจัดไปแบบเนื้อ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 แฟบสองแท่งไปเลยเป็นไงอืม อืม ผมบอกเลยนะรสลาบอ่ะอร่อยมากผมอะชอบอันนี้ผมพูดจริงผมชอบมากรสลาบชอบมาก อร่อย อีกอย่างหนึ่งนะคือต้องพูดตรงๆนะครับว่ามือแทบไม่เปื้อนเลยนะครับมือแทบไม่เปื้อนเลยนะครับเพราะว่าตัวเพสเองนะครับผมเขาเป็นผงโรยครับทุกคนอ่าเขาเป็นผงโรยนะครับมันก็เลยจะไม่ติดมือนะครับเวลาที่เราหยิบกินเนี่ยมันเลยทำให้มือของเราเนี่ยไม่เลอะจนเกินไปนั่นเองนะครับมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยเราเอาชุดกันก่อนอ่าเอาชุดไปเลยครับเอาชุดไปเลยห้าร้อยแปดสิบแปดเพชรครับผมแล้วก็เอาเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อไหมแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่เนาะเอาเป็นท่าหัวใจดีกว่าแอบท่าหัวใจดีกว่าไปครับลุยต่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีบัตร weapon ด้วยนะครับเก็บบัตร weapon ไว้แต่ว่ามันเป็นแบบวันนะมาครับผมสุ่มรอบสองฮะเป็นตัวไอวอลนั่นเองนี่ครับ ไอวอลสุ่มได้มาเพิ่มอีก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนซึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วคาตานะสีชมพูอุ้ยเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะเฮ้ยเรายังไม่มีคาตานะชมพูครับทุกคนยังไม่มีครับตาไม่ฝาดยังไม่มีแล้วก็ชุดพี่ตูนสีขาวครับผมชุดพี่ตูนสีขาวยังไม่มีเหมือนกันนะเอาว่าเอาว่าเอาครับซื้อเลยซื้อเลยมาครับชุดพี่ตูนจัดไปครับผมสีขาวฮะแล้วก็ตามไปด้วยคาตานะชมพูฮะโอ้โห แหลมจริงแหลมจริงวิกล่องก็จิเก็บไว้ก่อนไม่รู้ว่าผมมีหรือเปล่าแล้วซื้อไว้ก่อนแล้วก็เสื้อนะครับผมเป็นอ่าถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเราจะเรียกกันว่าเสื้อนักบุญนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรถูกจัดแต่ว่ากระเป๋าปีกเรามีแล้วนะครับกระเป๋าปีกเรามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมจะเอาเป็นบัตร Diamond Royal เป็นแบบวันเก็บไว้นี่ครับไอวอลผมขอเช็คก่อนไอวอลอ่ะไอวอลเรามีแล้วครับทุกคนไอวอลเรามีแล้วก็ข้ามไปครับชุดต่อไป สุ่ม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 เพิ่มมาอีก ศูนย์จุดสอง ฮะหรือว่า ศูนย์จุดสอง นั่นเองเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับมาอุ้ยชุดพี่ตูนสีดำเรามีแล้วครับทุกคนเราก็ไม่เอาก็เป็นบัตร อีโว ไปแล้วกันนะครับแล้วก็สุ่มแล้วก็ซื้อชุดของตัวกิจกรรมเขาไปเหมือนผมคลับคล้ายคลับคลาว่าผมไม่มีปีกเช็คแป๊บปีกสีขาวแน่เห็นไหมเราไม่มีปีกสีขาวจริงด้วยเรามีแต่ปีกสีดำครับทุกคนชัดแลซื้อไปครับปีกสีขาวจัดไป กระทะเออว่ะกระทะไฟชัดเลยกระทะไฟสองร้อยสิบเจ็ดวันครับทุกคนวันนี้เราจะได้กระทะไฟถาวรกันแล้วเว้ยไอ้ไปครับซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยพลาดได้ไงเดี๋ยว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 ไม่ใช่นายไม่ใช่นายนี่อันนี้ถาวรสองร้อยเพชรแล้วผมสุ่มทำไมต้องสองร้อยวันวะอันนั้นน่ะมาครับนี่กางเกงร้อยเพชรซื้อไปด้วย หมดไปแล้วตอนนี้นะประมาณ สี่พัน เพชรได้นะครับ สี่พัน กว่าเพชรได้นะครับนี่ไงก๊อตจิเรายังขาดก๊อตจิตัวโพนี่ตัวเสืออยู่นะครับแล้วก็อืมหมดแล้วโอเคมาสุ่มเลยเผื่อมีดวงเผื่อมีดวงมับเข้าให้โอ้โหสามวันล้วนๆมับเข้าให้อีกเจ็ดวัน อ้าวเอาหมดอ่ะฮะ ทำไมความสุขกูหมดไปเร็วจังวะเฮ้ยทำไมความสุขผมมันจบเร็วจังวะชุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในเซิร์ฟไทยแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เปิดไปครับโอ้ยแต่ชุดเขาเท่จริงนะเมื่อกี้อ่ะนี่ได้มาแล้วแล้วก็เปิดชุดนี้ไปด้วยอ่าแล้วก็ชุดพวกนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับเราก็จะไม่เปิดนะครับเราก็จะเก็บเอาไว้ปึ๊บโอ้โห พอใส่กางเกงขาวแล้วมันขึ้นจริงๆว่ะทุกคนโอ้แต่เสื้อเขาเท่จริงครับทุกคนเฟี้ยวฟ้าวอ่ะเฟี้ยวฟ้าวจัดจัดอือ ไปครับสุ่มต่อสุ่มต่อไปกันต่อครับสำหรับตัวกิจกรรมเก็บลูกแก้วนั่นเองนะครับไปฮะเจ็ดสิบเก้าเพชรหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ ห้า หกครั้งครับได้มาแล้วลูกแก้วหนึ่งลูก ปึ๊บเฮ้ยมาต่อต่อเลยผมไม่ได้นับแล้วว่ะไม่ได้นับแล้วตอนนี้ไม่ได้นับแล้ว เพลินไปหน่อยเมื่อกี้ลืมนับเลย โอ้โหโอ้โหเออหือ ได้มาอีกแล้วครับผมได้เป็นกล่องเลยไหม สวยงามฮะ วู้ฮู้ได้เป็นกล่องเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเปิดทีเดียวนะครับแล้วก็ของรางวัลทั้งหมดนะครับเราจะส่งไปที่ห้องแต่งตัวไปเลยนะครับผมยืนยันปั๊บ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  วู้กิจกรรมต่อไป เป็นตัวชุดแม็กราเลนนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเลือกรถก่อนละกันเราเป็นรถ support เอ้ยเดี๋ยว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 ชุดนี้อ่ะอืมชุดแม็กลาเรนเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยแบบสนใจเท่าไหร่ผมสนใจตัวนี้มากกว่าครับนี่ชุดสีดำตัวนี้ผมว่ามันเท่กว่าครับนี่แล้วเราเอาตัวนี้แล้วก็ตัวรถครับยืนยันสองรางวัลนี้นี่ครับไปครับ สุ่มเลยเก้าเพชร ไปต่อยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้าเพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้ามาแล้วปิ๊งปอง ว้าว ต่อไปครับหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับท่านผู้ชมปรับเข้าให้ฮะ ว้าว สวย กดเปิดไปเลยจ้า หมดแล้วเนาะหมดแล้วเนาะน่าจะหมดแล้วนะฝั่งนี้เฮ้ยผมได้บัตร อีโว มาไม่ใช่หรออ๋อแต่มันสุ่มนี้หน้านี้ไม่ได้นี่หว่าอืมเอาไงดีอ่ะผมอยากได้กล้ามฟ้าคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนดูบอกว่าพี่พี่น่าจะสุ่มกล้ามฟ้าไปเลยเนี่ยครับเราเหลืออีกหนึ่งพิมพ์เขียวเท่านั้นเองทุกคนลองมีดวงไหมสักสักครั้งหนึ่งก่อนนะครั้งหนึ่งก่อน โอ้โห โอ้โห พิมพ์เขียว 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 โอ้โห จบแล้วหมอเดี๋ยวกลับมา <laughs> เดี๋ยวกลับมาไปครับสำหรับกิจกรรมนี่เลยครับกล่องสุ่มหมัดนั่นเองนะครับรอบนี้เนี่ยเป็นหมัดคอบบ้าครับอย่างสวยเลยแต่ว่าคาตานะคอบบ้าเรามีแล้วนะครับสิ่งที่เราไม่มีเนี่ยก็คือหมัดคอบบ้านะครับพร้อมกับตัวกระทะนะครับแล้วก็เป็นไอวอลนั่นเองนะครับไอวอลคอบบ้าสวยมากทุกคนนี้บอกบอกไว้เลยเฮ้ยมีกล่องลดราคาด้วยพร้อมกับชุดลดราคานะครับผมนี่มีชุดสองตัวเลยนี่ครับลดราคาฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรเองจากราคาเต็ม สองพันห้าร้อย ครับทุกคนเป็นตัวละครเซนนะครับผมพร้อมกับมาโร่นั่นเองนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาละกันอุ้ยรองเท้าสองร้อยเก้าสิบเก้าไปจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหลือเก้าสิบเก้าเพชร นี่ซื้อไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ซื้อแม็กไปเลยครับมับเขาให้อ้าวมีแค่ห้ากล่องเหรอ <laughs> เอามีแค่ห้ากล่องเหรอโอ้จบแล้วไปครับ เอาแบบทีละยี่สิบละกันเนาะ ปึ๊บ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  อย่าบอกนะว่าได้เลยอ่ะอ๋อยังเอ้ยเฮ้ย ก็ยังวะ เฮ้ยแต่เขาออกคู่กันเลยนะเมื่อกี้อะทั้งป้ายทั้งอันนั้นเลยอะถ้าสมมติว่าเราสุ่มเกลือนะครับเราสามารถแลกไอวอลในราคาสี่สิบเก้าโทเค็นนะครับพร้อมกับบัตรเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านั่นเองนะก็ไม่แพงนะ เออผมมองว่าไม่แพงนะครับอ้าวได้บัตรมาอีกแล้ว ออกหน่อยลูก เอ้ามาว่ะท่าคอบบ้าออกด้วยครับทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ ไอโวออกหน่อยเถอะ เอ้ยทุกคนผมบอกแล้ววันนี้มันเป็นดวงมันเป็นเขาเรียกว่าการดูดดวงนะครับผมเพราะว่าเรามากับตัวเพจโฉมใหม่นั่นเองนะครับขายของอีกแล้วอ่ะเฮ้ย แหมจะได้จะได้ เฮ้ยอย่าบอกได้ว่าได้เลยอ่ะ ว้าวได้กล่องส่งมาด้วยเอาเรื่องจัดจัด เอาเรื่องจัดจัดแล้วไม่พอเรายังสามารถแลกหมัดได้ด้วยทุกคนดูดิโทเค็นผมโคตรพอดีอ่ะเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นใช้แลกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผมบอกแล้วผมบอกแล้ววันนี้มันมากับดวงแง่แง่เรามีผู้ใหญ่ใจดีไงใช่ไหมโอ้ครบเลยครับทุกคนเมื่อกี้ได้มาเยอะมากฮะเราขาดเพียงแค่ตัวไม้เนี่ยครับไม้เบสระบงระเบิดนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญไงปัจจัยสำคัญคือไอวอลกับหมัดนะครับซึ่งเราได้แล้วครับทุกคน กดไลค์ครับกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยกดไลค์เลยต่อ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี รอบนี้ครับผมนั่นคือของรางวัลใหญ่เนี่ยจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็จะมี ice wall สีเขียวนี่อันนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนชอบสีเขียวไงอ่าผมเป็นคนชอบสีเขียวนะครับจำเป็นต้องมีแล้วก็เป็นล่มนะครับเป็นล่มมังกรนะครับมังกรเขียวด้วยโอ้โหนี่มันกล่องรวมสีเขียวเลยนี่หว่านี่มันกล่องรวมสีเขียวเลยนี่โอเคไปครับทีละยี่สิบกล่องเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเมื่อกี้ได้หมวกได้หมวกมาด้วยได้ผมถาวรมาหนึ่งอัน ไปครับทุกคนสิบกล่อง อ้าวผ้าปิดปากเอ้ยเมื่อกี้ได้ร่มมาแล้วด้วยเมื่อกี้ได้ร่มแล้วครับทุกคนนี่ได้ร่มมาแล้วได้ร่มมาแล้วไปครับ เอาได้รถมาเฉยได้รถซ้ำเอาซ้ำเพื่อเอามาเพื่ออะไรซ้ำเนี่ย ไปครับปึ๊บ เอ้ยฮะได้อะไรอ่ะได้รองเท้าโอ้โหเอายังไม่หมดครับยังไม่หมด มับได้เสื้อมาเฉยอ่ะโอ้โหมาเป็นเซตมาเป็นเซตไปต่อครับปึ๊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 บร้อยห้าแล้วครับตอนนี้เรามีร้อยห้าโทเค็นละ ไปครับไปครับเอ้าผ้าปิดปากซ้ำไม่เป็นไรไปต่อปึ๊บ กล่องศพสวยกล่องศพซ้ำเพื่ออะไร เขาซ้ำบ่อยนะเวลาเขาออกอะไรเขาชอบซ้ำบ่อยๆเลย ปืนขอปืน เออว่ะปืนจริงด้วยแต่ปืนอยู่ในคริสตัลครับทุกคนได้กล่องศพมาฮะ โอ้โห เอ้าอีกแค่ครั้งเดียวครับทุกคนงั้นเปิดไปสิบแล้วกัน ผ้าปิดปากซ้ำอีกแล้วเหรอ ไปครับ yes ได้มาแล้วครับผมสำหรับตัว ยู เอ็ม พี นั่นเองนี่ครับผมนี่สวยๆสวยๆ แต่จริงๆ ยู เอ็ม พี เรามีแล้วหรือเปล่าวะเหมือนจะมีแล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรเราสุ่มเพราะว่าเราอยากได้เรายังขาดไอวอลอยู่นี่ครับซึ่งเราจะสุ่มอีกแค่ครั้งเดียว โอเคเรียบร้อยได้มาแล้วจ้าไอวอลสีเขียว สุดยอดครับปุ๊บ กดสวมใส่เลยผมชอบสีเขียวนี่ จริงๆแล้ว ยู เอ็ม พี เนี่ยผมมี ยู เอ็ม พี อันเดิมอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือตัว ยู เอ็ม พี Booyah นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าถามเรื่อง status เนี่ยผมมองเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยดีกว่าเพราะว่ามันลั่นสองนะครับแต่ถ้าเอาเท่เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเท่กว่านั่นเองนะครับแต่ทำไงได้ครับ status มันดีกว่าอยู่แล้วครับผมอ่ากดใช้ไปเลยครับกดใช้ไปก่อนนี่เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ไปด้วยจริงๆกับ Booyah มันก็เท่เว้ยเพราะว่ามันมีท่าถือว่ามันมีท่าเวลเจ็ดด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะมาครับน้อนๆกล่องต่อไปอุ้ยกล่องนี้เจ็ดสิบเก้าพร้อมกับเคียวสามสิบเก้าครับแต่ผมอะอยากได้แค่เคียวเว้ยอืมผมอยากได้แค่เคียวอะแล้วก็ ice wall เนี่ยครับ ice wall เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่สาวก Free Fire เนี่ยมักจะเก็บสะสมถูกไหมครับมักจะเก็บสะสมผมเลยอยากได้เหมือนกันนะไปครับ อย่าบอกได้ไอวอลอ่ะ โอ้โหไม่ใกล้เคียงแต่ก็ได้ระเบิดมาฮะ ไปครับไปครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากได้ชุดเท่าไหร่นะผมอยากได้แค่เคียวนะครับซึ่งเคียวเนี่ยสามสิบเก้าเองนะครับสามสิบเก้าเอง อ้าวได้รถเฉย ไอวอเถอะนะไอวอเคียวโอ้กล้องโซบ จบแล้วหมอ อ่ะแลกเคียวมาก่อนจ้า สวยครับ แล้วก็ไอวอสามสิบเก้าเหมือนกันครับทุกคนไปครับยี่สิบไปเลย ได้ระเบิดซ้ำ ไม่เป็นไรสามสิบเก้าได้มาแล้วฮะไอวอ สวยครับสวยครับหมดแล้วเนาะเหลือแค่ชุดอะแต่ชุดผมมองว่ามัน มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อะในมุมมองผมนะผมไม่ค่อยชอบตัวชุดนี้เท่าไหร่นะครับ มา ผมมองเลยนะวันเนี้ยนี่ยังไงผมก็ต้องได้ก้ามฟ้าครับทุกคนตามที่ทุกคนได้ขอไว้ใน อี พี ที่แล้วไงผมไปอ่านคอมเมนต์จริงๆนะเว้ยทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเวลาที่ผมลงคลิปเนี่ยว่าเฮ้ยพี่น่าจะสุ่มอันนี้ด้วยนะหรือ อี พี หน้าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมอ่านจริงๆนะเว้ยซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะจัดให้ตามคำขอในคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วนะครับนั่นก็คือก้ามฟ้านั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปสุ่มอีกแล้วครับทุกคนนี่ครับเพจรถคอนครับนี่โอ้โหขายของอีกแล้วครับผมบอกเลยว่าวันนี้กินทุกรสอะแฟบสองชิ้นเน้นๆเหมือนเดิม อืม อือหือ มาครับทุกคนเริ่มกันเลย มับ อ้าว อ้าว โอ้โหมาพร้อมกับลูกแก้วอีกสองลูกทุกคนอุ้ยอย่างเวอร์อ่ะอุ้ยนี่มันพลังของเพชรปะเนี่ยอุ้ย เอาเรื่องว่ะ ไปครับสุ่ม เรียบร้อยฮะ เอ้า ได้ไวกว่าที่คิดไปเยอะเลย เฮ้ยอะไรครับเนี่ยได้มาแล้วแล้วผมขอใส่เลยละกันครับกล้ามฟ้าเอาจริงๆนะในส่วนตัวผมเลยอ่ะผมมองว่าสวยกว่ากล้ามทองเยอะเลยอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนเซตแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมแต่งตัวสีฟ้าแป๊บหนึ่งแอะ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวสดๆมาแบบว่าในธีมฟ้าเขาวันนี้นี่มาในธีมฟ้าซะด้วยสวยสวยจัดสวยจัด กิจกรรมของ อี พี ที่แล้วนะครับที่เราไม่ได้สุ่มไปนะครับนั่นก็คือตัวผมขาวนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่า skin ผมนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นระดับต้นๆของ Free Fire เลยนะครับซึ่งเราจะไม่พลาดแน่นอนครับผมกดตัวข้ามนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นตัว อีโบไปนะครับผมมา เลยเฮ้ย ฝั่งซ้ายผมเดาว่าเขาต้องสับขาหลอกแน่นอนครับผมผมจะเปิดฝั่งซ้ายเหมือนเดิม นั่นไงล่ะชัดเลยโกงวะเนี่ย <laughs> ไม่โกงไปเนี่ยไปครับทุกคนเก้าสิบเก้าเพชรรอบนี้ก็ยังไม่ได้ฮะ โอ้โห สุ่มกันเพลินนะวันนี้สุ่มกันเพลินนะครับร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ยังไม่ออกฮะ จะครบแล้วนะตอนนี้จะครบแล้วนะเหลือแค่สามอันนะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรยาวไปครับแต่ยังได้กระเป๋าอยู่อะ ผมว่านะน่าจะเหมาแหละทรงเนี้ยน่าจะเหมาแหละห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับทุกคน ลุ้นเรียบร้อยชัดเลยชัวร์ ชัวร์เลยแต่ไม่พูดดีกว่า <laughs> เรียบร้อยครับผมเหมาตู้ไปเรียบร้อยครับสำหรับตัวผมขาวนั่นเองเนี่ยครับผมได้มาแล้วเอาไปใส่หน่อยดีกว่าเปิดครับผมนี่แล้วก็เดี๋ยวเราใส่แค่ผมนะครับฟึบ แล้วก็ชุดนี้เฮ้ยชุดนี้เรามีแล้วนะครับโอ้เสียดายมากเลยอ่ะนี่ทุกคนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับตัวกล่องตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะได้ชุดไหนนะครับเราก็กดเปิดไปเลยฟึบนี่ มันจะมีให้เราเลือกนะครับแล้วก็จะบอกด้วยว่าชุดไหนที่เรามีอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะแลกเป็นชุดตัวนี้นี่ครับเพราะว่าผมชอบมากนะครับไปครับ เลือกไปเลยแล้วก็เปิดไปด้วยโอ้สวยจริงครับตัวนี้สวยจริงแต่งเลยไหมไม่แต่งดีกว่าเนาะวันนี้เราจะมากับธีมสีฟ้านี่เราธีมสีฟ้าดีกว่านะครับแล้วก็ยังเหลืออยู่เต็มเลยครับผมสำหรับตัวกล่องสุ่มนะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปเนี่ยวันนี้เราจะสุ่มตัวกล่องไปละกันนะครับก่อนที่เราปิดคลิปนะฮะอ่ะเหมือนเดิมก่อนสุ่ม รสต้มยำกุ้งครับทุกคน สองชิ้นเน้นๆ อืม อือหือ ครับรับพลังจากเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุ่มกันเลยดีกว่าครับ มับอืมไม่มาครับกล่องสุ่มเพชรเฮ้ยไม่มาอีกครับผม เอ เค มับเอาเอ้ย เอ เค เรามีอยู่แล้วครับทุกคน เอ เอ็น ฮึบไม่มาครับ ไปครับโอ้โหยังไม่ออกครับ เอ็ม ห้า ยังไม่มาครับผมไปครับบาเลตบาเลตไม่มาครับโอ้เสียดายมากบาเลตผมอยากได้มากๆอ่ะ ไม่ออกครับลูกซองควงเออเรามีอยู่แล้วอันนี้เรามีอยู่แล้ว เอ ดับเบิลยู เรามีอยู่แล้วเฮ้ยนี่มันเป็นกล่องที่เรามีอยู่แล้วนี่หว่า ไม่มาไม่มา เอ เค ยังไงไม่มายังไงเอ้าไม่มาหมดเลยเนี่ย สงสัยใช้ดวงไปหมดแล้วครับทุกคนเป็นที่น่าเสียใจจริงๆอ่ะ ทุกคนครับไหนๆก็สุ่มแล้ว มีอยู่ห้าใบครับทุกคน ห้าใบ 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 ห้าใบไม่ได้อะไรเลยเหรอ อ่ะยังไม่หมดครับมันยังไม่หมดทุกคนไอวอครับโอ้โห ตอนแรกกะว่าจะไม่เก็บแล้วนะกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันแบบมันเป็นเคียวเฉยๆไงถูกป่ะแต่มันดันมีท่านี้ไงแบบท่าแรปสวอกอะไรเนี่ยมันจะเท่ไปไหนครับเนี่ยผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปด้วยครับผมการันตีสิบช่องเกลือครับทุกคนไปครับ ขอให้ได้ท่านะ ท่าเลยหรือเปล่าไอวอ สวยครับ yes คือกิจกรรมตัวนี้เนี่ยผมอยากได้แค่สองอย่างนั่นก็คือไอวอกับตัวท่านั่นเองนี่ครับนี่ขาดอีกแค่ท่าครับทุกคนท่ามันเท่มากเลย อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ แต่ก่อนจะสุ่มครับผมอีกแล้วครับรีวิวรสสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ original นั่นเองนะครับรส original สองชิ้น เต็มเต็ม อร่อย original อร่อยมากเฮ้ยทุกคน original อร่อยมากครับทุกคนเมื่อกี้นี้ไปครับสุ่มต่อครับมับ กล่องอะไรวะเนี่ย โอ้โหลิง เออ yes ได้ไปแล้ววู้ โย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 ได้ไปแล้วจ้าได้ไปแล้วจ้าโคตรเท่อะทุกคนที่ผมชอบมาก <laughs> ผมชอบมากเลยถ้าบ้าเนี้ยก็เอาอะได้ไปแล้วครับส่วนเคียวกับเสื้อตัวสองตัวนี้ผมไม่เอาแล้วกันเนาะทำไมมันถึงเป็นของรางวัลใหญ่วะเนี่ยตัวเสื้อเนี้ยคือยังไงเขาโชว์ซิกแพคเหรอครับกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากได้ชุดเพิ่มเนี่ยเราสามารถสุ่มต่อก็ได้นะเนี่ยถ้าสุ่มได้สามลูกแก้วแล้วใช่ปะมันจะได้เป็นกล่องถูกป่ะแต่ว่าของรางวัลรองก็เป็นกล่องเหมือนกันนะอ่าสำหรับใครที่อยากจะเก็บให้มันครบไปเลยอ่ะก็สามารถสุ่มในกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเออว่ะลองสักทีไหม พอดีว่ะ <laughs> พอดีว่ะก็สำหรับวันนี้เนี่ยครับผมน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสุ่มทุกกิจกรรมแล้วนะครับที่มีนะครับก็เดี๋ยวน่าจะรอให้เขาอัปเดตแหละถึงจะกลับมาสุ่มอีกทีนึงนะครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนามนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพจด้วยนะครับผมสำหรับสี่รสชาตินะครับผมนั่นคือตัว original นะครับมาพร้อมกับรสลาบแล้วก็ต้มยำกุ้งและรส corn นั่นเองนะครับส่วนตัวพี่หมูเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบรสลาบที่สุดแล้วนะครับพร้อมกับรองลงมาเนี่ยผมให้เป็นรส original เลยนะครับสองรสนี้เนี่ยคือเด่นมากๆสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบชาวอีสานไงรสลาบมาเลยตอบโจทย์ผมที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันมันนัวทุกคนก็ใจว่ามันนัวครับ หาซื้อได้แล้วนะครับผมที่ 7-Eleven นะครับผมแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผมพร้อมกับช่องทางออนไลน์ก็มีเหมือนกันนะครับบอกเลยเลยว่าหาซื้อง่ายมากๆราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเพจโฉมใหม่ลุยได้สุดไม่ต้องหยุดกับเพจสูตรใหม่ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู